ทุกคนรู้ไหมคะว่าพลังงานสะอาดคืออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดให้ทุกคนฟัง พลังงานสะอาดคือพลังงานที่สร้างมาจากธรรมชาติ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานน้ำ และไม่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมค่ะ
พลังงานสะอาดในชีวิตประจำวันของเรามีหลายประเภทมากเลยนะคะ วันนี้เรายกมาสองตัวอย่างค่ะ
พลังงานที่เราจะมายกตัวอย่างให้คนดูในวันนี้ คือพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ คือการใช้ความร้อนกระทบกับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้เกิดพลังงาน
และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ไปกันต่อ
เราไปดูขั้นตอนการทำเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์กันเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือแผงโซลาร์เซลล์ เครื่องสูบน้ำ ขั้นตอนแรกเราต้องติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำไว้ก่อน ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ตรงที่สามารถรับแดดได้มากที่สุด ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเชื่อมระบบ โดยการต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับปั๊มน้ำผ่านตัวควบคุม จากนั้นเราต้องทำการตรวจสอบบริเวณปั๊มน้ำที่เราจะปล่อยน้ำออกไปค่ะ จากนั้นทำการเปิดสวิตช์เพื่อเริ่มการทำงาน และปัจจุบันคนในพื้นที่นี้ยังใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการสร้างพลังงานต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะ
และพลังงานที่เราอยากจะนำเสนอก็คือพลังงานลม พลังงานลมคือพลังงานที่เปลี่ยนจากพลังงานลมเป็นพลังงานจลน์ของพลังงานลมให้เป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยกังหันลม
ไปไหมเนี่ย ต่อไปเราจะไปทำกังหันลม ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปประดิษฐ์กังหันลม ไปดูกันเลย
ขั้นตอนแรกเราต้องตัดกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับกระดาษให้เป็นรอยกากบาทตามในคลิป จากนั้นใช้ไม้บรรทัดวัดจากจุดศูนย์กลางออกมาจากกระดาษ 3 เซนติเมตร ระบายสีตกแต่งตามต้องการ จากนั้นนำ cotton bud มาเจาะรูตรงกลาง และใช้หลอดครอบกับ cotton bud
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer.
และนี่คือแบบฟอร์มที่เราได้สร้างขึ้นมา เพื่อให้คนในโรงเรียนเพชรละครวิทยา และคนในชุมชนหมู่บ้านกองทูนได้ทำการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพลังงานสะอาด ก่อนอื่นเราต้องไปเรียนรู้กับพลังสะอาดทั้งหมด 3 ชนิด พลังงานแสงอาทิตย์ ส่วนมากพบเจอในบริเวณที่มีการทำเกษตร และบริเวณหมู่บ้าน เพื่อให้มีแสงสว่างเวลากลางคืน ส่วนพลังงานลมมักพบเจอตามบ้านเรือน โดยใช้พลังงานลมทำให้เกิดใบพัดหมุน เพื่อส่งไปยังเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และส่งต่อไปเป็นพลังงานไฟฟ้าทำให้เกิดไฟฟ้าใช้ได้ พลังงานไฟฟ้าทั่วไป หรือเรียกว่าพลังงานสกปรก ยังมีพบเจอเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มาก เนื่องจากต้นทุนเริ่มต้นสูง พื้นที่ติดตั้งจำกัด การซ่อมบำรุงยุ่งยาก และพลังงานผลิตไม่พอในบางช่วงเวลา เช่นเวลากลางคืนหรือฝนตก ทำให้ไฟฟ้าปกติยังสะดวกกว่าในหลายกรณี อย่างเช่นคำถามนี้ พลังงานแสงอาทิตย์ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากแค่ไหน คนส่วนมากก็นิยมตอบว่าพลังงานแสงอาทิตย์ช่วยประหยัดพลังงานได้มาก แต่ถึงยังไงคนก็ยังนิยมใช้พลังงานไฟฟ้าทั่วไปอยู่ดี แต่ถึงยังไงแล้ว ในอนาคตก็ยังมีคนในชุมชนเพชรละครและชุมชนกองทูนจะนำพลังงานสะอาดไปใช้ในอนาคตอย่างแน่นอน
สำหรับวันนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย